สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจชีวิตหลังพวงมาลัยต้องมีสตินะครับ ครับอันฝากช่อง YouTube น้ำแม่เด้อพี่น้องเด้อ ช่อง ผีบ้าถามทางนะครับพ่อยังกระไทยนะครับช่องซื้อช่องนะครับ พี่บ้าหลงทางพี่บ้าถามทาง เจออะไรก็ถ่ายครับผม พาขึ้นตานเขาพี่น้อง ฮ้อนครับมาตั้งแต่เมื่อวานไปถ่ายอยู่ภูเขียวครับ ถ่ายอยู่ภูเขียวกับบ่ได้ขึ้นครับมา หนองเรือเนาะพี่น้องเนาะภูเวียงครับ ภูเวียงถ่ายขึ้นอยู่ภูเวียงก็คือเขาถ้าเมื่อคืนนะครับรถฝันไฟซอดหางอีกพี่น้องไอ้หางซอดครับลงเก่าอีก แล้วรถไปเฮ็ดไฟอีกบางเท่านะ ดีอยู่ฟิวมันขาดไปซื้อมันเลยบ่หลายบาทนะครับ ก็ออกให้อาจารย์มันก่อนนะโทรบอกคนแล้ว100เดียวเนาะพี่น้องเนาะถือว่าโอเคครับ สร้างคนใจดีอยู่ ร้านนี้ยังเนาะครับร้านไฟซื้อร้านชลิตฤชวลิตอย่างนี้แหละครับ ตรงแยกผู้เวียงเขาเนี่ยพี่น้อง ผมสิพาเบิ่งชีวิตพี่น้องชีวิตคนขับรถเบิ่งเอาเด้อ มัน ซ้ำไหน มันเมื่อยมันยากมันทุกข์มันลำบากซ้ำไหนครับเพื่อจะได้เงินแต่ละบาทแต่ว่ามันก็คุ้มพี่น้อง ผมว่ามันคุ้มนะ สำหรับ อายุจังสี่ที่เขาเรียนมาหน่อยนะครับเขามีใบขับขี่รอสามเขาได้เงินเดือนละ3-4 หมื่นนี่ถือว่ามันโอเคได้พี่น้องเนาะ ผมว่ามันเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันพี่น้องบรรยากาศรอบๆครับ ฝากช่อง YouTube น้องด้วยพี่น้องนะ ครับผม เรื่องบรรยากาศรอบๆพี่น้อง จังสี่เลยครับ คุ้มผ้าใบแต่ละขั้นเนาะเทื่อสีได้แต่ละขั้นครับเทื่อสีได้เงินเพิ่นเบิ่งเอารถ
สัมภาษณ์ถึงพันเนี่ยว่าได้วันละกี่เที่ยว
ฟ้าได้มือจักเที่ยวครับ
ตีเปล่ามาหนึ่งฉลอม ตีกลับมาจากแหลมล่ะ
เนี่ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งขนาดเพิ่นปานนี้เพิ่นก็ยังสู้เนาะ สู้แล้วครับบ่สู้จังได
ตีกลับจาก
ได้เรื่องมาแล้วทั้งชีวิตทั้งคนขับรถแล้ว
ให้มันคล่องแคล่วเหมือนไปลาวหน่อยดิ
กว่าจะได้เงินเขาแต่ละบาทที่หมาย
ครับ ป๋าบ้านอยู่เล่าจากหลังแล้วครับ
ฮะ
บ้านอยู่เล่าจากหลังแล้ว
สองครับ
สองแล้วโอ้เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อดีนะคนขับรถเป็นสิละ สองแล้วว่าซั่น อันบ่รับลูกด้วยครับเนี่ยเฉพาะบ้านที่สองลูกบ่นับมันเอาไปยายอยู่สุหมองครับ
ใช่ ข้ามฝั่งไหนข้ามเขตไหนมีเขตนั้นหนองคาย
ครับ
มุกดาหาร
นั่นเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา ดีต่อผมนี่แหละผมบ่เจ้าชู้เนาะ เพื่อสิได้เงินพี่น้องเอ้ย
ใช่
โดนตรวจพบเจอไม่ได้ขึ้นอีกนะ
ครับแม่นครับ
ตรวจพบอีกแล้ว
เอาอีกบ่ โอ้
เขาสุ่มตรวจเยอะ
สุ่มตรวจก็เลย
โอ้ยตายแล้ว
บ่หยังดอกผมล้างมาอยู่ใครอยู่ดอกครับ
ก็ใครอยากไปกดไปรถ
ครับ
แต่ ที่นอนมากมันจะขึ้นในพวกรถที่ว่ามีของกินน่ะ
โอ้
ใช่มดมันจะขึ้นแบบนั้นเนาะ
แมนครับแต่ว่าของผมมันเอาเตาแก๊สมาอยู่แต่ว่ากับมัน บ่สกปรกดอกครับใครอยู่
โดยมากมดมันจะไปหามันจะได้กลิ่นมันก็
ครับครับ
ของเราไม่มีอยู่แล้ว
ครับ ชีวิตคนขับรถพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็คักได้ครับอันน่ะกำลังคุ้มผ้าใบครับอันน่ะอันนั้นครับบ้านซี่หลังแล้วครับ อันนั้นบ้านซี่ครับลูกอีก18แล้วครับนะ ขาใหญ่ครับขาใหญ่กิติยาพร โอ้ยแดดพี่น้องเลยนี่แหละครับในโรงน้ำตาลชีวิตคนขับรถบ้านเฮาเนาะ เอาลงเพจกับลง YouTube ก่อนครับ ปาไปลงใส่ครับนี่
เอาไปลง TMM
มองไหนเนาะบ่เนาะ โอ้ไปบ้านกลับมาแล้วสิครับ
ครับ
ขั้นยาวอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ33 ตันนะครับ ชีวิตทาขึ้นน้ำตาลพี่น้องเอ้ย ให้ลงน้ำตาลครับ มิตรภาพดีๆนะพี่น้องเนาะตามท้องถนนนะครับที่คนขับรถบนซอยกัน <coughs> เบิ่งย่ำจังสี่คือจังบ่นี่กันได้พี่น้องแต่ว่าย่ำ รถเสียรถหยังเพิ่นซอยกันดีอยู่นะครับถือว่าโอเคคือน้ำใจสิ่งบรรทุกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ของผมครับปูเผายางมาแล้วเรียบร้อยแล้ว ถ้า ถอยเขาซ่องนะครับถอยเขาซ่องนี่ก็ซ่องคนกำลังขึ้น น้ำตาล พนักงานอยู่นี่ขึ้นเร็วครับโอเคอยู่ <coughs> ชีวิตคนรถพี่น้องเลย อันไหนก็อย่าลืมนะพี่น้องเนอะฝากช่องนะครับ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะ เจอกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง สวัสดีครับผม